ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีติดตามเลยครับส้มขิปกรพาลุยวันนี้หลังจากพักผ่อนได้เฮอได้แห้งแล้วก็จะได้ออกไปหาและแรงสิก่อนพี่น้องไอ้บัดนี้ทางในพันต้นพี่น้องไปละแต่ว่ลุมเายรุบหนาวพี่น้องเอ้บุพัดนปพนนาไปทางดาดงวจอยชนบุคกลรกับไปทางหนองคาบัดนี้ไอทุกคนลุนไปติดตามชมกันเลยแต่บุพการยังมีท่านมานจักย่างอยู่เลยมาในก็ได้ ไกาแยกย้ายดียไปพี่น้องเอ้ยเอาโคมไปพร้อมมาขอนก,ก็ได้ยอย่ามันขำ ตอนนี้ก็มืดแล้วพี่น้องเลยกต่จะได้หาการเลาะมือที่พักพุ่ดละบันนี้ยังไม่ทันไดู้้อยู่ก่อนแต่ตายท้ถล่มนี่ฟัดอุกออยู่ขอไอเลย่ตอนนี้ก็มโหดที่พักแล้วพี่น้องเลยโอ้ผ่านพ้นเลยมาหอละมาเมื่อไงขอไปบิางไปบ้างเลยไปหอย เดือดๆหอยนะปัดเท่านี้ไปเลยผู้านนั้นผู้อยกับเห็ดมือนกันำพูงู้ชืองดานนะนั่งเงินเอาเารื่องบ่สมอกนี่ปัดทำไมเราจะไปเพื่อดานน้อยถึงว่าได้เห็นหอยมันสิยงเราบ่นนะยงนาะ กินเพื่อจะนี่กินเปี๊ยกนี่บ<ว>อ๊ะเ้าออะไรปีชิ้นหมูเลยเขาผัานต้นเปี๊ยงไว้กินมันก็ทาเขาทุกไปเนาะให้พบไปเลยต่างถึงงานเราก็มาครบมดเลยอะเลย

บ่านต้นยอะยุ่ยยงดชิ้นหมูยำแจ๊วดึงชิ้นหมูนี่เม็ดเพื่<ฮ>ะกเอก้า้าเ,เห็นบนแจ้งมนีลกะพวนี้เ,นะนเห็นยุ่งแจ้งมาพี่น้องกินข้าวแรกมาเนี่ผ่านต้นกบผ่านพัดเป็นมาเป็นกินแล้วพี่นอ้อง ฟันต้นกับทาราเยอะนะปวดกินกลำไส้หมูขยะในกะได้ออกไปหาอยู่หากินนี่ไปหาการใจก่อนวันเี้สุดแต่งสินี้นะไมเอาดานและหมูามันเงียบแล้วช่วงยาลมนละยาลบนละมีเหงเืห่อนะไรอันนี้อน,นกะด,นดูเศษได้ทงเ้ยจินซินหมู Bài mùa nít chân chang. You hope for the một nữa là dưới thiệt mùa nít đi đi hát bóng mùa nít đi mùa nít đi hát hai mùa nít hao hát bóng mùa nít

ยำดานนี่มันน่ะยำดานนี่บ่เป็นเดี๋ยวจอบตะทักทายสบายดีอีกเพิ่งเพื่อน้องเลยบรรยากาศในตอนเช้าเช้าเมื่อคืนนี้ก็เราจะไปการไม่ได้ไปจำเพื่น้องเลยก่อนแล้วก็แจ้งวันนี้กะหาอยู่หากินหาเช้าก็เก้าวันนี้คือจะเป็นมื้อสุดท้ายทุกคนเลยหาเช้าก็ได้ 干作业太累了，挺麻烦的。 ีบุคคลสิได้โลไปพูดละตุกุเลยบ้านี้พูดละบุกุมกะเตกะเตที่คนหน้าโดนยิ่งก้อนนี่พระดันชาติพูดละตอนนี้บุคคลก็มาหอดผีแล้วพี่น้องเลยมาหอดหัยอ่างปรากฏ ต่ก็ยังไปท่านเห็นห้อยหมูจักห้อยเลยมาตั้งแต่ดาดประจันทร์กายดาดชาติตอนนี้ก็หอดหอยอังปรากฏแต่ก็ยังไปท่านเห็นห้อยหมูจักหอยอยู่นไปทงเริ่มเ็ดพี่น้องอยหมูไเห็นเลยบ่คสิัไปาดปลาปอพี่น้องดไปเบิ่งาปลาปอซิก่อน nằm <coughs> đi มันก็ยังไม่หยางหดติดหมดเลยมีเจ้ามืองมาเรียงมาการนี่ไม่จะเจอทุคนเลยเนี่ยไปหัดกินนาตัวนี้ก็ได้มาหอดี่พักแล้วพี่น้องเอ้ยความหวังอยู่นลำในพันต้นเป็นพิระมือนนี่ไฟกับพได้เผื่อรัดเช้าก็ได้เพื่อรับละ มันตะห้อยมันห้อยนะผ่านผ่านมาแล้วมาเะไปดิโอ้ไะคืนนี่นะไม่ลงละง้อไปหาในพ่านผัดอีเด้พี่น้องเอ้ยยังไ่ทันมาแต่ปนี้อยู่มู่มาไป็นเพื่อนที่ทันมาอยู่เช่ว่าลงฝ่าไปจักงอไปหาอยู่เตรียมเลยเพื่อนกันนาอ ตัวนี้ก็หฮาวไหมล่ะยางขาเนี่ยก็ในผ่านเป็นกระมาได้ประพัดเป็นก็ได้มาหอดแล้วก็ทีมงานมาครบมาแล้วเริ่มมานป่ะเอ๊ะจะมอยได้จะหอยอ่าเฮ็ดกินกินข้าวกินน้ำเมื่อยได้ไหมนี่ยูว่อยู่อ่ะเพืกอมีมานเพืนี้เออโจกอ่ะชียนกันผ่านเครื่องผ่นกองกลับเลยจักนี้จะได้แล้วก็เมือเป็นเพื่อ มาหานาเป็นแผนได้มาฮานาเด้อนี่มันได้เลยกูมือกบโบยู่ดีมาหานาได้มือรถนาหนาหนาช่วยยืมอุ้ยมือช่วงชีนึงก็มาเอาไหมนั่นแ่โม่ปักกะที่สอบมนามาการได้ไม่ได้ประจันนี่ไปโต่อรันปวพูปั๊จั๊กอันนี้เสร็จแล้วฟัดก็ปิ้งชีนหมูกินข้าวเป็นเลยปิ้งพอได้ปั่นข้าวเช้านี่ก็ไปเดินทางกลับบ้านแล้วบ้านนี้มันมีความว่างกันนะเดินรักโบราณ ก้วยคือดีที่สทอผมอันนี้เดี๋ยวทอทิมเดนะทิมลวันชุดวันเบาล้างมอล้างให้จงเฮผ่านหนาดนกนนีได้หมุนกอฮันแลมาควกมอเห็นทางกีดไเห็นมั้ยหมุนาหันพบพอเกาพบพอเห็นไรด้ัวหมดโ่ดพอเพียงอมใจเจ้า อย่องดิมแต่เรพอแต่เราอนย่มมันยมมันได้มนิ่ม่กรุยหมูนมงฮ็ดเราบอนนะดำเน่ยับบอเนี่กะจมานาน่ะนะกมืก่เ็ดเฮ็ดเน่ยนะอย่ามานนะหมูนะดน่บเนะกะจ้ำแะกะเจียวเนี่ เนี่ยจำจ้านี่นะม่ได้เพื่ออะรเราเพื่อเฮานี่มีพืพีมันแล้วเนาะต้องซอยมันนี่ไม่ยจริงย ทิเหรอามาฮ็ดอยู่ในผ่านบ่ามามากไม่ได้ตอเฮาอียได้มจะป็นตู้มันก็เหาไม่มีแล้ว่แต่มือมาสนงเลย Rồi xin mu, ừ. <hơi> à. hm. Mình lại rồi nay, đây Hm. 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 tôi Hm. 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 thôi Hm. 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 bên, Hm. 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 đó. ปืนฟาดเจอแล้ะหนว่ามูนสามเท่าพอแล้วนึ่งปะคอนก็ปรพัดขอแต่ห้อยมี่เือพัดปืนฟาดห้อยนะ,นนนนะอันนี้เ <c oughs> ป็นมนดปืนฟาดเลยสามบาทที่เือนงเก้าเลยเ้มีอะไรอีนะ

มากกเพิ่ออใหม่มากพมันบ้างไม่มากรกระเภทยงเกลังยนะมลยพันเกลแวะเอาโม่นะก็คืตอตกจิไผ่น่ะพนหนึ่งบอกองก็มันตกแน่เพิ่งของนี่เราไปจัดนี่ปลดหมนอม

มีนม่น,นอยู่บ่มีมานี่มุมมานันะป,ป่ั่งพน่งพัดนั่นึงต้อนเลตอน้อยนหน,น่อย,ยตอนอขึ้นค่าราคาก้องแนบๆอย่าฮัก่ ปัดแทง้งสิบาวแว้งนี้สิมลาจักนี่มัไปี่พอไปเว้นอันนั้นเนาะลอยเนะอะแล้วฟาดอไปทางพุณแต,ต่ยังไปเรี่ยวรูเป็นเรีวไปสองมงุงมง่งพูด ตามงมงนวสามมงเอาฟัดไปที่ <in horror> แล้วอ่ะต <in horror> <stakeholder> <tt> ัวต่อไปก็ค่อยๆทั้งๆที่ไปใจใจนะจีนี้ปีกปักไปปักสมดยที่พ่อจะถ่ายลิปโลกอยู่ไปอยู่ขาไปดทั้งนั่นคือาจะไปใกล้ตั้งแต่เาถ่ายคลโลกนี่นเชื่อเกิ่งเลยเลยยาในข้านอ่อเก กาลังุงสารงาดค่ะ่ไมนี่ทหารมันทลังไม่ได้าบ่เจ้าาังไม่ทำาังนี้อย่างนูนี่นันนี่น้องจัดเองหาร่เดี๋ยวก็ดูโคมงนั่นแหละการังแข็ง้อข็งอย่าล้ขงมันนี่เด ใสรเลยเนาะไดยนอมรักเจ็ได <ucch nes> right? ้ไเห็นเนาะืกเห็นยโดเห็นปตัวน้ทั้งน้าพูนว้ทางหน้าพูนแล้ว่เล่าะสีนกัดปัดแล้วเราพี่น้องเอ้ยนี่นะตัวนั้นก็เหม้เบอทังพูดในผานเพิ่นจุบนั่นโอ้โหเีไม่ดนนะ พูดพูดได้ผานพูดผู้โชวผู้หานั่นน่ะตัวนี้ก็คือพูดลมเอาบไดนี้เอาแล้วก็กลับบ้านแล้วบไดนี้เมื่อหาครอบโก้แล้วเก่งชื่อว่ายเก่งชื่อโบกเก่งชื่อวายเก่งชื่อว่าฟ้าชนน้ำมันมีแห้งนีเอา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 เข้าไปมือแล้วแต่กาล่าวถยก

เอ oh, ยแยงกับว่าเชื่อเขตมะนาวไม่ได้เชื่อชิ้นหมูอดมันกองอ๋อเปเลยได้ได้กโป,โดกโปโูดิควอกโปูอยู่แบบมาพีตีหล,ลุมโมยตีมาแล้วเลยเดียด๋วยดวยดูดิดมเม้นรีรเลแต่ชงตีนถูลายดิเนี๋วดีไมาเถอะนะามันทัดแน่นเถอะนะยังหาใช้เลยขหนตะห้อยตะหอยก็หลายตีม่โนทัดมันเอ็ดมีดงเท่อเลย่ กูไม่ยังดีไซน์ค่ะนี่คือดีมากเลยโอ้ยได้พอได้ดัดปะชาวภูไยนอยแล้วดเที่ป้วยนะเออนั่นแหละพิเศษนะมกิ่เโยกรองนะโอ้ยโกงมือ่ียติดไม่เวลาหมเลิศอื่นเฉยอยู่เจ้าพี่ก้งัว่าไมงี้ลยโย่ยผู้มูอิโตผู้เดิยืมหเลิศเลยลายตะลุกไ อย่างนึงบอมันตัวน้อยกนะทำตัวน้อยแล้วโอ้ชิชอตแหงลายบอลไดงแล้วเลี้ยนแล้วกันเจลาเยดูเท้าแกกเจอยันมาโบกเนี่ยต้นหนามมีแห้งด้วยมูดต้นนี้น้อยต้นใดอะไรมูดน้อยสโลวมูดนลกมูมูอยู่ดานวัดผมไม่ดกได้ แล้วสีแดงๆดงก็ใจตัวหญ้าไปเลยนะมันวันนี้น้ได้นจะร้อนไปห้องดอำพะโล่เยอะรอบเตานะตรงเพื่อนะตรงนะอ่าโอเคทุกคนหลังจากปั่นเครื่องปั่นของแล้วเรียบร้อยมบรนีาก็ทางทีมงานก็เก็บเครื่องเก็บของเดินทางกลับบ้านบัดนี้เอาสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องเอ้ย ก็ขอขอมูลกับใจลายที่เข้ามาติดตามและก็รับชมพบพกันใหม่คลิปหนะ้า